โอ้ที่วามาเห็นเมื่อวานเหรอเรมอนมีปูด้วย
เฮ้ยอันนี้ที่ว่าเห็นเมื่อวานน่ะ
โอ้ยที่วาเห็นเมื่อวานเหรอเอาไหนครับให้เอาหนึ่งอันเอานี่เหรอลูก
ธันวาแฟมิลี่
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องธันวาวันนี้นะคะธันวามาเที่ยวงานวัดใช่ไหมครับตอนนี้เลิกเรียนแล้วแม่เกดไปรับน้องธันวาที่โรงเรียนมานะคะวันนี้ธันวามากับใครครับ
กับพ่อ
กับพ่อกับใครอีกอันนี้ใครพี่เกลลี่โอเคปะวันนี้ธันวาจะมาซื้ออะไรครับ
วิ่ง
ของเล่นโอเคทำไมเสียงเบาจังเลยไหนพูดดังๆให้เพื่อนๆได้ยินสิมาซื้ออะไรครับ
เล่น
โอ้ซื้อของเล่นปะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องธันวาจะซื้ออะไรนะคะ ไปพี่เกียวโทรศัพท์แม่มาแล้วใช่ไหมลูกเพราะว่าเราจะต้องโอนไปซื้อของเล่นเหรอลูกของเล่นอะไรอะครับ
ไปซื้อของเล่นก่อนนะ ของเล่นรถ
ของเล่นรถโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องธันวาจะซื้ออะไรนะตอนนี้เราอยู่ที่งานวัดนะคะเพื่อนๆดูกันธันวาจะซื้ออะไร นี่ไปรับมาจากโรงเรียนทั้งสองคนเลยนะทั้งพี่เกลลี่แล้วก็น้องธันวานะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ เรามาถึงหน้าวัดแล้วว้าวอุ้ยมีอะไรอันนี้อะไรครับ
เล่น
ของเล่นมีชิงช้าสวรรค์มีสไลเดอร์ด้วย
มีงานเยอะมีเยอะกว่าเมื่อวานไม่อยากเล่น่อ่ะแต่มันเล่นไม่ได้
ใช อ๋ออยากเล่นเหรอครับสไลเดอร์ยังเล่นไม่ได้นะวันนี้คุณแม่ยังไม่ให้น้องธันวาเล่น
อ่ะอันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะแต่เราเล่นไม่ได้
อ๋อรถไฟเหรอลูกเขายังไม่เปิด
ไม่อันนี้นั่นอ่ะ
อ๋อชิงช้าสวรรค์เหรอไม่กลัวเหรอ โอเคป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อของเล่นกันจัวจัว
ทัวทัว ทัว
<laughs> มีตักปลาสวยงามด้วยเฮ้ยอันนั้นมีอะไรอะม้าหมุนอยากเล่นไหมม้าหมุนอะพี่เกดอยากเล่นไหมคะ
ไม่
โอเค อ่ะไปดูซิว่าน้องธันวาจะซื้อของเล่นอะไรนะคะนี่มีชิงช้าม้าหมุนด้วยเยอะมากๆเลย
มันจะ
ถึงแล้วถึงแล้วร้านของเล่น ให้ดูกัน
โอ้ก็ต้องซื้อแล้ว
ว้าว
ซื้อแล้วตัว
ของเล่นเยอะจังเลยร้านนี้ โอ้ที่วามาเห็นเมื่อวานเหรอ ว้าวดูดิดูสิครับมีอันนี้ด้วยมีโดเรมอนด้วยเป็นรถโดเรมอนมีปูด้วย
เฮ้ยอันนี้ที่ว่าเห็นเมื่อวานน่ะ
โอ้ยที่ว่าเห็นเมื่อวานเหรอโอ้ยรถเยอะมากเลย
เห็นเมื่อวานก็เห็นเมื่อวาน
ใช่แล้วครับเอาไหนดี ว้าวอันนี้เป็นรถแมคโครยกยกได้รถยกได้ อันนี้เลยเหรอไหนดูดิ อันนี้เหรอโอ้คันใหญ่มากเลยอ่ะคันเท่าไหร่ไม่รู้นี่
มันหมุนได้ด้วย
อ่ะอันนี้คันเท่าไหร่อะคะ
อันไหนคะ ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบเอาไหมลูก มันมีหลายแบบนะพี่วารู้นี่ก่อนอันนี้มันเป็นรถรถรถอะไรอ่ะเขาเรียกอ๋อรถยกไงลูกนี่ตรงนี้ยกได้นะคะอันนี้เป็นเป็นรถโม้ปูนอันนี้รถบรรทุกอันนี้รถแมคโครเฮ้ยรถแมคโครมีที่ยกด้วยนะ ทำทำไมเอาไหนครับ
วันนี้
เอานี่เหรอถูกใจอันนี้เหรออันนี้มันเป็นรถอะไรอ่ะลูก
ไม่เรื่องเลย
รถยก อันนี้อะไรเอาอันนี้มันเป็นแค่รถอันนี้เฉยๆอันนี้ตู้ไปรษณีย์ เอานี้เนาะเดี๋ยวขอดูหน่อยครับนี่มันรถอะไรอุ้ย รถยก
มันเป็นอันนี้
เออเอาไหมครับเอาไหม
เอาเนี่ย
เอานี้ใช่ไหมครับโอเค
บานาน่า
พี่เกียวเอาอะไรคะ
เอาลินเบา
อ๋อดินเบาโอเคป้าแม่จ่ายตังค์นะ พี่เกียวแม่ขอตังค์หน่อยแม่จะโอน
อัน ไปไปไป
เอาไหนครับให้เอาหนึ่งอันเอานี่เหรอลูกเอานี่เอารถยกเหรอโอเคธันวาเปลี่ยนเอารถยกนะครับ โอเคเอาไปใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อน ว้าวมีมีหลายแบบเลยอันนี้จะเป็นรถคันเล็กๆเป็นโมเดล อันนี้ก็จะเป็นอุ้ยมีตู้กดมีขนมมีอะไรด้วย เยอะมากๆเลย อันนี้มีปลาฉลามงับด้วย ฝั่งนี้มีเฮ้ยพี่เคดูนี่สินี่
บาร์บี้บาร์บี้ใส่บิกินี่
บาร์บี้น่ารักมากเออใส่บิกินี่
อุ้ยไม่หมุน
โอ้ยหมุนได้ด้วยเหรอไหนเขายกตรงไหนครับ อ๋อนี่ไงอันนี้ใช่ไหมอันนี้เอาไว้เอาไว้ใส่รถยกเหรอครับอ๋อ
นวดได้ไหม
หืม
หมุนได้
อันนี้เปิดขึ้นไม่ได้นะโอ้ยเปิดได้ฮะ <laughs> ดีใจไหมยิ้มหวานก่อนขอบคุณครับคุณแม่หรือยัง
เฮ้
ครับป้าจ่ายตังค์ก่อน โอเคตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับรถยกใช่ไหมครับลูกไปเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันตอนนี้ธันวาได้รถแล้วพี่เกลได้อะไรนะ
ดินบอก
ดินเบาเหรอลูกเอาไปเล่นด้วยกันใช่ไหมเอาไปรถยกเลยใช่ไหมลูกเอารถยกดินเบาไหมเอาไหมครับ ไม่ยกเหรอโอเคอะอยู่ทางนี้รถมารถมา
ว่าหนูจะเลาะ
อ่านี่อันนี้เล่นไหมอันนี้เล่นไหม อันนี้เป็นม้าหมุนแต่ว่าเขายังไม่เปิดนะเพราะว่าน้องธันวามาไวเนาะเฮ้ยมีม้าหมุนแบบนั้นด้วยอ่ะมันจะเป็นรูปเครื่องบินเลยเพื่อนๆเห็นไหมนี่
อยากกินไก่และกระดูก
อยากกินไก่และกระดูกเหรอลูกไปซื้อของกินใช่ไหมครับ โอเคเอาจับมือน้องไปจับมือน้องไป ตอนนี้เขายังไม่เปิดเลยลูก ไปเดี๋ยวเราไปดูไก่และกระดูกก่อนเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึงว่าเขาจะเปิดกี่โมงเนาะ ไปจับมือน้องไปเลยอ่ะข้ามถนนไปซื้อไก่และกระดูกให้พี่เกไหนครับพามาลองทำซิว่ามันเป็นยังไง
จะไปด้วยให้ไปด้วย
นี่โอ้โห ว้าวไหนลองปล่อยดิ มันสามารถไปเองได้ไหมไหนลอง
มันมาถอดมันได้ด้วยนะ
อ๋อมันถอดได้ด้วยเหรอโอ้ แบบนี้เลยนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ว้าวนี่ธันวาเกะออกหมดเลย นี่คันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มไหมคุ้มไหมครับ
บอกคุ้มจ้า
คุ้ม <laughs> ธันวาบอกว่าคุ้มนะครับนี่ใครเคยมีรถแบบนี้บ้าง ธันวาชอบมากเลย
ธันวาไม่มีวะธัน้วาไม่เคยมี
โอ อ๋อธันวาไม่เคยมีเหรอเป็นแบบนี้เลยเนาะ
ตอนเจ็ดเจ็ดวันก็ไม่เคยมี
อ๋อตอนเด็กๆไม่เคยมีตอนนี้โตแล้วเหรออ๋อตอนนี้โตแล้วเนาะกี่ขวบแล้วครับ
หาสว่าง
สองขวบ <laughs> สามแล้วอ่ะเก็บรถไว้เดี๋ยวพ่อจะมารับแล้วตอนนี้พ่อไปเอารถมารับเราแล้วนะเพราะว่าตอนนี้งานวัดเขายังไม่มีอะไร เขายังไม่ได้เปิดนะคะทุกคนถ้าตอนเย็นก็ถึงจะเปิดนะนี่ นี่นะครับตอนนี้ธรรมาขึ้นรถมาแล้วนะคะธรรมากำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ตอนนี้ก็ได้โอ้จะกินไอติมด้วยเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาไอติมกันตอนนี้นะคะเราออกมาจากงานวัดแล้วแต่ว่าเห็นคุณลุงเขาขายอยู่ปากทางเข้าวัดใช่ไหมคะธันวาโอเคเดี๋ยวเราไปดูไอติมกันเนาะว่าธันวาจะเลือกไอติมอะไรโอเคไหมครับโอเคครับยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานทางนี้
เจดี
<laughs> มาแล้วมาแล้วเราเจอคุณลุงขายไอติมแล้วนะครับ นี่คุณลุงมาขายปากทางเข้าวัดเลยคือไกลมาก เราต้องขับรถมาซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปจอดที่จอดรถกัน อ่าไปตอนนี้เราลงรถมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าธันวาจะเลือกไอติมอะไรไปเลย คุณลุงมาขายไอติมด้วย มาเร็ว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 อ่าขึ้นไปเหยียบเลยครับว่าจะเอาอะไรเลือกเอา เอาขึ้นไปเลย เอาเอาไอติมอะไรครับ เลือกเลย นี่มีหลายแบบมาก
ไอติมมีที่มันมีหลายสี
ไอเอาไอติมที่มันมีหลายสี อันอันนี้ใช่ไหม ธันวาบอกว่าเอาไอติมที่มีหลายสีก็คืออันนี้นะครับ ไอติมที่มีหลายสี เดี๋ยวไปดูกันเท่าไหร่คะ สิบสองบาทครับ อ้าว
ไม่ใช่อันนี้ลูก
อันนี้แหละอร่อยมากเหมือนที่วาเคยกินเลย แต่เขาทำเป็นสี่เหลี่ยม ไปธันวาได้ไอติมแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวธันวาก็จะไปกินไอติมกันแล้วนะ โอเค คลิปนี้ธันวาก็ได้ไอติมได้รถมาแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย